กับสบายดีพ่อใพี่น้องป่องปายบรรสุคนเมื่อวานมาพบกับบ่าวแหละสายบุญเสร็จเก่าเส้นเดิมพ่อใพี่น้องเอ้ยมาเมื่อนี้ก็มาบ้านเฮือนพ่อใหญ่ก่อนมาพร้อมกับทีมงานพ่อใพี่น้องเลยะเดี๋ยวบ่าวแหละสิถ่ายบริเวณแถวทุ่งนาพ่อเนาะเขียนที่ว่าอ้อมแอมแถวนี้นะพ่อให่พี่น้องเอ้ยเอออ้าวพ่อใพี่น้องเลยอันนี้ก็เป็นเล่าของพ่อใหญ่พ่อใพี่น้องเอ้ย หลายคนก็อยากหูเห็นเนาะเทียงไหงเทียงนาเงินชานบันซองอะไรสิไทยเบื้องคอยไปน้องเข่าเพิ่นเออได้ปีละล่อล่อกว่ากวาสอบพี่น้องอืมอันนี้ก็เป็นสวนเพิ่ร์นี่น้องอืมเอออันนี้ก็เป็นเออเป็นเฮือนซานบันซองชีวะเฮือนกระเมนชีวะหน้ากระเมนไปน้องน้ำกันเนาะเออแล้วก็อยู่ตลาดมี เป็นคอกไก่คอกเป็ดเหมือนกันเลยเนาะเป็นคอกไก่คอกเป็ดในเรืองน,น,นี่ถือว่ามีน้ำมีไผ่เหมือนกันเลยน้ำน้ำไหลไผ่สว่างไว้ให้ท่านจ้ะ,ะนีะ่คือตุ่ก้อนเหพี่น้องเลยแล้วก็มีขอกงวัวแล้วก็มีหลอดไถแล้วก็มีงัวเหพี่น้องเนะเดี๋ยวพอไหนสิพาไปเบิ่งทางพี่เหพี่น้องเลยเอามาตามเบาเละเด้อเหพี่น้องเด้อ เอออันนี้ก็เป็นน้องเพิ่นเออตอนช่วงน่ะมากินปลาแหละเออปลาก็ได้หลายหลายโตเตอะเนาะมีมามาน้อยหพี่น้องเอ้ยนอนเย็นเนาะขุดคุมนอนเย็นห่อพี่น้อง้ยังๆอยู่บ่ปลานี่เนาะคนบ่กินแต่ช่วงยังเออ่ได้สิลองดึกขดินลง

อ,อ๋ออ๋ออันนี้คือเฮือนซานบ้านชองเพื่องๆเลยตัวน,นี้ก็แมนตัวน,นี้คืออ่อเฮือนเฮือนที่สองเพื่องเฮือนดินเฮือนเวลาเน,น้องเงือนเวลาเวลาเพืเอ่องนั่นแหละเบิ่งสำนีแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องอือาผู้ใดอยากงคงก็ิ่มเพิ่มเพิ่มข้าวๆไปแหละ ได้กระเบ้งคิดไปจนจบเนออฟซีบอลหงมองผลายเลยเอาี่านหงแพ่อใหญ่เพิ่บอน่อน้องานลงมาี่เอาไปบอแล้วมีอังพ่อใหญ่สตำเนี่ยมอนี่ชื่อมอนี่โอ้จะกินสับตำหรือเปล่าพ่อใหญ่อาอาเอาแนวมาหน้าไป ไปไปชาวบุญไปชาวอาชาวหนุ่มไปพอมีกล้าขึ้นเลยพอมีกล้าขึ้นมันชิมียังขึ้นอะไรกันย่างแปลในหุ่นทั่วนั่นทั่วนั่นกระบวงน่ะมากินนี่ยคอยบริกินได้อันนี้หน่ยญาติทางขึ้นเนาะบริเนาะผู้จับสัวทางขึ้นคอยกินย่างเฉียวนั่นมีกล้าแล้วประบุนม่อยู่ไปไปญาติบริเนาะบริเนาะเพื่อนคอยนั่นยิดขึ้นไปเอาถ้วยเอาบริเลพิญาติมาจนเมื่อยเลยฉันแล้วกระเบ้าเลยขึ้นไปเอาไปเบาเลยให้เพคนไปเอาก็ได้ไปเลยไปไปขึ้นเอาถ้วยกระบวงกับยังมาเนี่ย กระตกแน่นี่มากินตัวนี้ทิพเข้ากระชอกทิพคุณยุทธหอนในคอหอนปล่อยมาเลยเลยไม่ได้เพราบ่อยอยู่ถึงนะเขาขึ้นเลยได้นี่ยเขาขึ้นรถขึ้นรถเจ้าประเาิญยังในหอนมีแต่แมวแล้วยันแต่แมวคบเจ้าเอาแดดเด็ดเลยเผ็ดเลยได้นี่นะเออเออนั่นแล้วจะเอามาลงมากินนี่ยให้ชุบเขาเจ้าได้กินคนมาเต็มนะคนมาได้กินได้เหรอเอออันน้ำก็อยู่ในตู้ห่นแหละตู้เย็นนั่นเอาลงมาโลดน้ำเป็น อันกวดเป็นกวดอยู s. <S that? Oh, that ่นาชื่อมาวันนี่ยมันบ่มีผู้ไปตักตะเก่าดันเล่าไปตักอยู่ช่างคุณอันนี้เล่ามันนี่แหละเอาชื่อเอาชื่อเอาแล้วแพ็คหนึ่งเขาขายอันสี่สิบชิปสองแก้วคุณโบได้ซื้อตุกใหญ่เลยว่าไงโบ่ิด้ซื้อตุกใหญ่เขาบ่นั่นมาชมเขาโ่ได้มาชมเออใครเขาลุ้นมันไผ่บัติมีพยังในเฮือนนั่นอืบย่านวะในด่านนี้นี่ฮึ่มาย่านนะ คอยนั่นึ้นรดยากอย่างไปเอามาเลยใช้ถ้วยใช้บ่วงเลยกินพากันกินนี่ตีปเข้าก็อยู่หนทางเอารดจะเอาบดช่องตีปก็ได้ก็คอยนึ่งเขาลายได้ให้หมาคอยนึ่งให้หมานะบ่เพอใหญ่เออหนึ่งให้หมาแน่ว่าเนาะที่แล้วในหมานี่ก็ดีพูดไปเอาน้ำตะดองอยู่บ้านนั่นหัวเบื้องพุ่นมาชองโตชองโตจะเอามากระต่ายจักไปนั่เลยน้องเพราะไจักเจ้ามา มันนภาที่แมนเป็นภาคแล้ววะจะตื่นมาเช้ามาแล้วตัวนึงนั่นตายอยู่พุตตัวช่องมานั่นมือมือใหม่เราบุกไปตายมือเดียวเราตายอยู่นี่คอยกระเพื่องคอยดึงออกมาคอยกระจู๋ทิปเขานั่นอยู่นะนั่นเด้อเด้ขอเด้อเอาโลดน้ำก็เอาโลดในตู้นั่นเอาโลดมากินน้ำเย็นนั่นมาโน้ตขึ้นน้ำบนอืมมากินอันนี้นะคอยมันบ่ได้ มากระได้แรงสมนี่เอออย่างนั่นนะคนนั้นคอยจช่ว่าโอ้ยบ่อเล่เอยเชมันชาติคอถูกทำเมียถูกยังกระโบบถูกทำถูกทำเมียกันจัี่นี่เลยนาะงไปเอาผ่านมานั่นก็หลายหลายคนแล้วก็กระยังว่าดิ้กน้อยมาเอาอันอีนัยโฮมนี่นาะอยู่หาชี้ไปยังบ่อยู่พิษกับพิษจีดอกระบบเพราะลบหลวงพวกนี้ดอกขัดคอยยืดันคำหมากลึก ทงยุดไทยยุดชินหยุดเชื่อเมียน่ะบ่แม่นคนหยุดเมียนบ่แม่นคนอยากได้คนบ่อยากให้เราเมื่อไอ้บ่มีชินมีเชื่อมีผามีผ้เรากระชิบ่เมื่อปัจจุบันน่ะอันนี้ยังบ่อยู่ยกจักรได้วาเลยอีนายนักเชาหกนี่น่ะชงช่องจำโตก็ยุติธรรมนี่เฮือะบ่เอาเลยทีนึงขับบ่เอาเลยอีนายอันอยู่อันบ้านกลางนี่กะป้าฮันนี้วยุนานรรมอืมป้าไม่ฮันได้เชื่อมเพื่อนได้กับ เขาหันได้กระจกันชีวิตชีวายบ่เป็นคนชิน่ชิดเื่อมัยิงชิมัยิไปเห็ดเพียงเอาเฉลิมาใช้ตะบกหันใช้จะกินหัน่าลอบชิเชื่อคยบอให้อเจ้ากินนเขาไม่กินนี่ตำหุงไปโอ้ยยาได้ฮะช่ไข่ออกินโลดหมูเจ้านน่นอยากกินแงกินแงเจ็บท้องเพ่อน กินกินอะเจ็บท้องไปอะบ่เลยนะบ่ต้องบ่ตอบนพ่อใหญ่พ่อจีเมียนเหมาทำมะฮุงหรืเป็นเพื่อเลยบ่ไนทมะุงได้ทำมะุงเมาเนี่ยล้วชบ่ไหะออพ่อใหญ่บริกินบอพ่อใหญ่บ่ได้คอยกินไม่ได้กินได้แล้วนำคำดำอันนี้นั่นกินไรเลยครับท้องไขมันบ่บ่หับน้าของอันนี้ยำหอนจำเนาะยำหอน เียวไทยบบแลล้วกองินนี่แต I mean, well, ่ว่าของโโค่น่องกินเรได้นะเบิ่งข้นีเพ็ดักเลยเนาะขับบูดีว่าฉันัคือ้าอันตูโฮม่งเจ้าคือกันได้กินแล้วเอาโลั่นก็ดีเจบท่เนอ้แม่นอมซีมึงด้วยนะ

ก็แต่แต่เมื่อนันแต่เมื่อมาแต่ยังยังอยู่ได้บ่เลยยังอยู่ได้บ่เด็ดตัวนึ่งคือบ่เห็ดคือว่าผู้สาวสิมาจะไปเขาบ่ได้มากินบ่บ่มันคอยจะว่าคันว่าพังเบิ่งออกใหม่ล้วอืมอันนั้นวทสิเอาผู้สาวมาผัดเนาะอ้อมก่อนก่อนเนาะหับพักหญ้าก่อนเดี๋ยวหับหับมาเดี๋ยวค่อยเซ็ตดองเดี๋ยวค่อยจะอ้อมให้กินกินแต่หมูดินกับมันเป็นเอะโอเคนะมันเป็นเอาโอเคปิ้งตัวนี้ก่อนให้เบิ่งเผืนอชัน บันสองหดพอเข่าๆเหมืน้องเอ้